สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มาพบกับกิจกรรมที่ 3 กกไข่อยู่บ้าน
ว้าว ชื่อกิจกรรมน่าสนใจมากๆเลยค่ะ อยากรู้จังเลยว่าเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับอะไร
เด็กๆพร้อมกันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นไปสนุกกับกิจกรรมกกไข่อยู่บ้านกันเลยค่ะ
กิจกรรมที่ 3 กกไข่อยู่บ้าน อุปกรณ์มีดังนี้ 1. ไข่ต้ม 3 ฟอง 2. ภาชนะสำหรับใส่เปลือกไข่และไข่ต้ม ขั้นตอนที่ 1 ให้เด็กๆปอกเปลือกไข่ต้มจำนวน 3 ฟอง ขั้นตอนที่ 2 นำไข่ต้มไปประกอบอาหาร เช่น ยำไข่ต้ม แซนด์วิชไข่ต้ม ไข่พะโล้ เป็นต้น ขั้นตอนที่ 3 นำเปลือกไข่ที่ปอกแล้วไปใช้ให้เกิดประโยชน์ เช่น ผลงานศิลปะ ปุ๋ย สเปรย์ไล่มด เป็นต้น
กิจกรรมสนุกๆในช่วงวันหยุดก็จบลงแล้วนะคะ
คุณครูทุกๆคนรอเจอเด็กๆที่โรงเรียนนะคะ
แล้วเจอกันค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย